แสดงความยิ่งใหญ่และความนิยมยืนหนึ่งตลอดกาลในประเทศไทยอีกครั้ง สำหรับ TAEYEON TAEYEON โวคอลควีนสาวกับคอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งที่ ห้า TAEYEON คอนเสิร์ต The Art of Love in Bangkok TAEYEON คอนเสิร์ต The Art of Love in Bangkok ซึ่งสร้างสถิติใหม่ครองบัลลังก์ศิลปินหญิงเดี่ยวเกาหลีคนแรกที่สามารถจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวณ อิมแพ็ค อารีนาได้สำเร็จและบัตรทั้งสองรอบการแสดงจำหน่ายหมดเกลี้ยงไม่เพียงเท่านี้ทางผู้จัดบริษัท เอส เอ็ม True จำกัดได้เฉลิมฉลองการมาเยือนแฟนคลับชาวไทยของ TAEYEON TAEYEON วง Girls' Generation Girls' Generation แบบเตรียมพื้นที่จัดเต็มทำโซวอนฟินฟิน งานนี้ TAEYEON TAEYEON เปิดตัวท่ามกลางเสียงเชียร์ที่เรียกชื่อและร้องตามกระหึ่มฮอนที่แรงดีไม่ตกจนจบคอนเสิร์ตขนเพลงเมกะฮิตและเพลงดังมากมาย ทั้งร้องเต้นเสิร์ฟทุกรสทั้งความเคลิบเคลิ้ม ความสนุกสดใสรวมทั้งบาดลึกไปกับเพลงเศร้า รวมถึงการระเบิดอารมณ์อย่างเหนือชั้นโชว์พลังเสียงอันร้อนแรงจุดประกายให้เวทีแทบลุกเป็นไฟปิดท้าย TAEYEON เดินขอบคุณผู้ชมทั่วเวทีอบอวลด้วยกลิ่นอายแห่งความทรงจำสุดพิเศษอย่างแท้จริง